บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสบุ ปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการานิโยอนุตตรังบุญญเขตตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณี จินดามณีปิยังมันตัง ยสังทาสังโกนัง อุป สันติสิเนหังมาตาปิตวา โอระหังปโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเทสิ สุโปเสธิ กิจจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงจินเนเว กินเนวา ทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราภังชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะ ทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทสิบเอ็ด สังกัตตวาสักกัตตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังระวัง อุตตมังวรัง หิตังเทวะมะ มนุสสานัง พุทธเตชะพุทธเตเชนะโสตถินานัสสันตุปัทเวปัทวาสัพเพทุกขา วูปะสะเมนตุเต สังกัต สักกัตวา ธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปาริลาหูปะสะ มะนังธัมมเตเชนะโสตถินานัสสันตุปัทเวปัทวาสัพเพสัพเพ พยาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวา สังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตถินา นัสนุ นัสสันตุ ปัทวา สัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต รอบที่สอง บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธรรมนุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สุสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ รอบสอง จินดามณี จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังคาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังวังโปสัตถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจจังทัสมิง กิเนวาหัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนา นเยมณีจันมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสถังอุตตะ มังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตถินานัสสันตุปัทถวา สัพเพทุกขาวูปะ สะเมนตุเต สังกัตตวา สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสสมนัง ธัมมเตเชนะโสตถินานัสสันตุปัทถวา สัพเพพยาวูปะสะเมนตุเต สักกตวา สังฆรัตนังโอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังคเต เชนะโสตถินานัสสันตุ ปัทถวา สัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต รอบที่สาม พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมนุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสยุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีการณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณี ปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวา โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสันตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิ สุโปเสธิจิตจิเทโว เยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพะหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักกัตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตตมะ อุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตถินานะสันตุปัทเวปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวา ธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปาริลาหู ปัสมะนังธัมมเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัทเวปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆ รัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุปัทวา สัพเพโรคาวูปสเมนตุเต บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารัง สวาหะนังจตุสัจจะสพัง ระสังเยปิวิงสุ นราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสติ นายกาสัพเพปติ ปตินทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสราสีเสปติตินสีเสปตินทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปตินทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากะโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกณฑัญโญปิฏฐิภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุลโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวะมาวามโสตะเก เกสโตปิณฑิภาคัสมิงสุริโยวะปะภังกะโร นิสินโน สิริสัมปันโนโสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจินตะ วัฑฒโกโสไมหังวัฑฒเนนิจจัง ปติฏฐาสิคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถรา ปัญจะอิเมชาตานะราเตติระกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสาชวันชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตารัตนังปุรติอาสิทักขิเนเมตตะ สุตตะกังทะชักขังปัจฉโต อาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปติน ตัญจะอาตา นาติยะสุตตะกังอากาเส ชะทะนังอาสิเสสา ปาการสันติตา ชินานา นาวรสังตุยุตตา สัตตัปปาการะลังกตา วาตะ ปิตตาทสัญชาตา พาหิรัชชัตตุปัทถวา อาเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสเตวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญเช ปัญชเร ชินปัญชระมัชชัน หิ วิหรัมตังมหีตะเล สทาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุ พุตตโต สุรักโขชินานุภาเว นะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาวิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภา วะปาลีโตจารามิชินะปัญชเรติ บทสิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสมันิมิน มิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตะโพระสะเสนมารังทานาทิ ธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุ เตชยมังคลานิ มาราติเรกมัพพิยุชิตะสัพพฤติง โครัมปนาระวะกะมังขมะ ทัตทะยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลา นิ นาราคิริงชะ คชะวรัง อติมันตะภูตัง ทาวคิจักกะมะสนีวะสุทารุนันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุขิต อุขิตะขัต ขมหิต ขมติหัตถะสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถัง คุริมา ละวันตัง อิทธิพิสังขตะมโน ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทธรังอิวะ คัพภีนียา จินยายะทุตถะ วะจะนัง ชนะกายะมัชเช สันเตนะโสมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิ สัจจะวิหายะ มติสัญจะ กะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะมะนัง อติธัมทะภูตัง ปัญญาปทีปชลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชยคัง วิพุทัง มะหินทิง ปุตเตนะเถระ ภุชะเคนะ ทะมะปัน ทะมะปะยันโต อิทธูปะเทสะ วิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชะ เคนะสุทัฏฐะหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวจาโน วาจโน ทินทิเน สารเตมะตันตี หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอธิคเมยะนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโกหิตยา หิตายะสัพพะปานินางปูเรตวาปาระมี สัพเพปัตโต สัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชะยะมังคะลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกานัง สักกยานัง นันทิวันทโน เอวังตวังวิชโยโหติ ชยัสสุชยมังคะเล อะปราชิตะ ปัลลังเกสีเสปฐวิโป คะเรอภิเสเกสัมภพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปปภาตัง สุหุ สุหุตทิตัง สุขโน สุมุหุตโต จะสุยิฏฐัง พรัมมจาริสุ ปะทังคีนังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังคีนังปะทังคีนัง มโนกัมมังปณิทีเตปะทักขิณา ปะทักขิณานิกัตตวานะ ละพันตันเถปะทักขิเนภวตุสัมภ มังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสตถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเร โพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันเตปูชิตาโสตถิงกโรนเทถะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทเส นิขมาจะอิสราสัปปานภูตา สุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอะถะโวปะ ปาติกา นินยานิกังธัมมะวรังปะติญจัง ปะติญจเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุค คลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัตตถายะจะหิตายะ จะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัมมันสัมสัมธัมโม สัพเพปิ ธัมมจาริโนวุฒิงสัปปาปุเนย ยามะธัมเมอริย ปเวทิเตปะสัมปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวชฉันโต กาเลเทโวปะสะปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธะสมิทธัง เนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตะชังนิจจัง รักขันติปุปุตตะกังเอวังธัมเมนะ ราชาโนปะชังรักขันตุสัพพะทา สิบห้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปตาจะนินจะนิทุกขา ภยัปปตาจะนิพยา โสกัปปตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัพพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานัง ทะทันตุสัทธา สัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรัปปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานะจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุมังคลาคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสตถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสตถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสตถีโหตุนิรัตนิรันตรัง สาธุด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิด มีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ด้วยจน ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ จบครับ